เฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี
พระยศยิ่งยง โนพระภูมิบาลบุญญาดิเรกราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่ง
ดูดีมหาราชิ ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล
กาชาดจังหวัดสระบุรี ดิฉันในนามขององค์กรสตรีจังหวัดสระบุรี ขอขอบพระคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็น
สิบเจ็ด และวันสตรีไทย หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ จากการรายงานของประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรี จะเห็นได้ว่า สตรีเป็นพลังสำคัญของครอบครัว ของชุมชน ของสังคม และที่สำคัญก็คือเป็นพลังสำคัญที่ส่วนเกี่ยวข้องสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ และผู้นำสตรีในด้านความเข้มแข็ง ครอบครัวเข้มแข็งต้นแบบทุกท่าน ที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกได้ด้วยความรักที่เรามีให้กับลูกนะคะ เด็กๆคืออนาคตของชาตินะคะ แม่จะเป็นผู้ปั้นแต่งอนาคตของชาติได้อย่างดีเลยว่า ลูกของเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความรับผิดชอบ